ในช่วงเทศกาลวันสงกรานต์ซึ่งถือว่าเป็นวันปีใหม่ของคนไทย หลายคนคงได้หยุดยาว หลายคนเนี่ยคงจะไปทำบุญนะครับไหว้พระขอพรให้เป็นสิริมงคล พี่ก็ขออวยพรนะครับให้ปีนี้เป็นปีที่ดีสำหรับน้องๆ ขอให้น้องสมหวังทุกเรื่อง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเรียน หรือสิ่งดีๆ ที่จะเข้ามาในปีนี้ขอให้ ประสบความสำเร็จดังตั้งใจไว้ คนไหนหยุดยาวจะไปเที่ยวกับพักผ่อนกับครอบครัว พี่ก็ขออวยพรให้เราเดินทางโดยสวัสดิภาพนะครับ พักผ่อนมีความสุขชาร์จแบตกันเต็มที่หลังสงกรานต์เรากลับมาตั้งใจเรียนหนังสือกันต่อ ขอให้ทุกคนมีความสุขในวันสงกรานต์ที่จะมาถึงนี้นะครับ